มันคือไททันโบอาหรือเปล่า อุ้ยเฮียดอกนี้ โอ้ยเฮีย big win อีกแล้ว โอ้ยเกิน
Everybody get your fucking hands up.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบกับผมมาในช่อง PA นะฮะ มาวันนี้ก็มาเล่นกันโรมาพัดกันเลยนะครับ มา ทุน 1,000 บาท เอ้ย 2,200 จะเล่น bet เท่าไหร่ดีเพื่อน 1,200 เล่น bet ทาสัก 45 บาทไป มา เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่าโบนัสจะเข้าเปล่าเฮ้ย สวย เสียงอะไรวะ มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮียเมื่อกี้ขาดวาย โอ้โห ดู มาดิ มา สวย ดาบ ไม่ตรงลาย มาดิเจ๊ วายมาขนาดนี้ ไป สวย โบนัส2ตัว โอ้โห มึงโบนัสทำไมมึงเพิ่งมา ไอ้บ้าเอ้ย ไป มาดิ ไป โอ้โห โอ้โห ไอสัตว์อีกฟันเพลินเลยยะเจ๊ เฮือ นักรบ มา เอ้ย เอาหน่อยดิ เอาหน่อยสิ เอาหน่อยสิ มาดิยัดเคมาดิ กูสู้ไม่ถอย มาดิ กูสู้ไม่ถอย กูบอกเลยว่ากูสู้ไม่ถอย ก็มาดิครับ มาดิ มา มาดิ ดอกนี้ มา ไป มาดิ บิ๊กวินไปดิ ไอ้เชี่ย400 กว่าบาทกูจะได้ช็อตเมื่อกี้ก็โอเคนะ มา พอได้ทุนปั่นอีกหน่อยนะฮะ โอ้ โบนัส เชื่อไหม เปิดต่อไปก็มีโบนัสอีกตัวหนึ่ง นั่น เห็นไหม ผมเดาถูก ไอ้เหี้ยเดาไม่ผิดเลยไอ้สัตว์เลย แม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เวลาโบนัสเข้า2ตัวเนี่ย แบบ สมมติรอบนี้โบนัสเข้า2ตัวใช่ไหม และรอบต่อไปคือมันจะเข้าอีกตัวหนึ่งเลยนะ ไม่รู้ทำไมมันไม่มาทีเดียว งงไหมเพื่อนๆ ผมลังงงกับมันจริงๆนะ เอา normal แล้วกัน เทอร์โบไม่ไหวว่ะ กูเริ่มจะหมดแล้วว่าเทอร์โบมันเนี่ย ค่อยๆปั่นดีกว่าวะ มา มับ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  โอ้โห ขาดมงกุฎมึงขึ้นไปอยู่ได้ไหมเนี่ย เอามงกุฎขึ้นไปอยู่ได้ไหม โอ้ยมงกุฎก็ไม่มีเท่าได้ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้นาหมีดูดิ เรามันจะแจก มาดิ300สัตว์ดอกนี้ มาดิ60 บาทมาดิ ก็มาดิครับ ตอนนี้กูฟันไม่เลี้ยงฟันไม่เลี้ยงไงเย็ดแค่รู้จักอ่ะเปล่า มา โอ้โหโบนัส ขัดขวางความเจริญกูอีกแล้วนะโบนัสมึงอ่ะ เอ้ย เกินไปเกินไปเกินไป เกินไปนะบางทีอ่ะ มา มาดิ มา โอ้โหดอกนี้ มา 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 สวย ไป มา ลงมาพัดกู ไป ปรับเป็นหน่อยดิ มา ค่อยอย่างชั่วมาดิ80 บาทเอาเลย ก็มาดิครับ120 บาท มาดิครับ มาแล้ว4 free spin กู โอ้โหฟรีเกม free spin กูมีอะไรวะ มีอะไรหรือเปล่า free spin อะมีอะไรหรือเปล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า free spin อะ สงสัยจะมีปัญหาไม่ได้สักเปิดมึง มา ดอกนี้8อ่ะเดี๋ยวเท่าไหร่800เลยเหรอ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก มา ไปต่อครับผม สวย มา โอ้โหดอกนี้ก็อดซิลล่า <laughs> ไม่ใช่ก็อดซิลล่ามันคือไททันโบอาหรือเปล่าอุ้ยเหี้ยดอกนี้ โอ้ยเหี้ย big win อีกแล้วโอ้ยเกิน อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะเล่นไม่ไหวจริงง่วงไม่ใช่หรอกอ่ะโอเคมัน 5:30นะ โอ้โหก็ยังแหกขี้หูขี้ตามันเล่นนะเพื่อนนะ มาโอเค ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ
No label, oh yeah, You know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.